เรื่องเล่าของคนลืมตัว เมฆา ผู้หลงลืมเงาของตนเอง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาที่เขียวขจี มีชายหนุ่มนามว่า เมฆา อาศัยอยู่กับยายชราในกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็ก เมฆาเป็นเด็กหนุ่มกำพร้าที่ยายเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะ ชีวิตของพวกเขาสองคนยายหลาน ถือยากจนข้นแค้น แต่กลับเปี่ยมไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ยายสอนให้เมฆารู้จักบุญคุณคน อ่อนน้อมถ่อมตน และจงรักภักดีต่อผืนดินที่ให้ชีวิต เมฆาเป็นคนหนุ่มที่มีพรสวรรค์ในการปั้นดิน เขาเฝ้ามองยายปั้นหม้อไหมาตั้งแต่เด็ก และซึมซับวิชานั้นมาโดยไม่รู้ตัว ดินในมือของเมฆาสามารถมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ ดอกไม้ หรือแม้แต่เครื่องใช้ต่างๆ ก็ล้วนงดงามและมีเอกลักษณ์ จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน วันหนึ่ง มีขบวนของเจ้าเมืองเดินทางผ่านมายังหมู่บ้าน และได้มาเห็นผลงานการปั้นของเมฆาโดยบังเอิญ เจ้าเมืองรู้สึกทึ่งในฝีมือของชายหนุ่มเป็นอย่างมาก จึงได้ชักชวนให้เมฆาเข้าไปทำงานในวังหลวง เพื่อปั้นเครื่องประดับและของตกแต่งให้กับราชสำนัก เมฆาตอบตกลงด้วยความดีใจ เขาสัญญากับยายว่าจะไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง และจะกลับมาเยี่ยมเยียนยายที่หมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตในวังหลวงนั้น แตกต่างจากที่เมฆาเคยจินตนาการไว้อย่างสิ้นเชิง ที่นี่เต็มไปด้วยความหรูหรา ฟุ้งเฟ้อ และการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ในช่วงแรก เมฆายังคงเป็นหนุ่มน้อยผู้ถ่อมตนคนเดิม เขาตั้งใจทำงานอย่างหนัก และสร้างสรรค์ผลงานที่งดงาม จนเป็นที่โปรดปรานของเจ้าเมือง และเหล่าเชื้อพระวงศ์ เมื่อเวลาผ่านไป คำชื่นชม เงินทอง และลาภยศสรรเสริญ เริ่มเข้ามาบดบังตัวตนที่แท้จริงของเมฆา เขาเริ่มหลงลืมคำสอนของยาย เริ่มดูถูกเหยียดหยามผู้คนที่ต่ำต้อยกว่า และมองว่าตนเองนั้นสูงส่งกว่าใครๆ เมฆาไม่เคยกลับไปเยี่ยมยายที่หมู่บ้านอีกเลย เขาทิ้งกระท่อมไม้ไผ่หลังเก่าไว้เบื้องหลัง พร้อมกับความทรงจำในวัยเด็กที่เขาพยายามจะลืม วันหนึ่ง ในงานเลี้ยงฉลองใหญ่ของเมืองหลวง เมฆาได้รับมอบหมายให้ปั้นมังกรทองคำขนาดมหึมา เพื่อประดับไว้กลางงาน เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดเพื่องานชิ้นนี้ โดยหวังว่ามันจะเป็นผลงานชิ้นเอกที่จะทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปทั่วทั้งแคว้น แต่แล้ว ในคืนก่อนวันเลี้ยงใหญ่ ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก สายฟ้าฟาดลงมาที่โรงปั้นของเมฆา ทำให้มังกรทองคำที่ยังไม่ทันแห้งสนิท พังทลายลงมาอย่างไม่เป็นท่า เมฆาสิ้นหวังและโกรธแค้นโชคชะตา เขากลายเป็นคนขี้โมโห หงุดหงิด และเกรี้ยวกราดกับทุกคนรอบข้าง จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ข่าวความล้มเหลวของเมฆาแพร่กระจายไปทั่ววังหลวง จากคนที่เคยเป็นที่รักและชื่นชม เขากลายเป็นตัวตลกที่ใครๆก็พากันซุบซิบนินทา ในที่สุด เจ้าเมืองก็มีรับสั่งให้ขับไล่เมฆาออกจากวัง เมฆาเดินทางกลับมายังหมู่บ้านด้วยสภาพที่สิ้นเนื้อประดาตัว เขาพบว่ากระท่อมหลังเก่าของเขานั้นทรุดโทรมลงไปมาก แต่ยายของเขายังคงนั่งรออยู่ที่ชานเรือนด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนเช่นเคย เมื่อเมฆาได้สบตาอันเหี่ยวย่น แต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาของยาย เขาก็ได้ตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง น้ำตาของเขาไหลพรากออกมาอย่างสุดจะกลั้น เขาก้มลงกราบเท้าของยาย แล้วขอขมาในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ยายลูบหัวเมฆาเบาๆ และกล่าวว่า ยายไม่เคยโกรธเจ้าเลยนะ เมฆา ยายรู้ว่าสักวันหนึ่ง เจ้าจะต้องกลับมา เมฆาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าในชีวิต เขาได้เข้าใจแล้วว่า ลาภยศสรรเสริญนั้น เป็นเพียงสิ่งจอมปลอมที่ไม่จีรังยั่งยืน แต่ความรัก ความกตัญญู และการไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง ต่างหากคือสมบัติที่แท้จริงของชีวิต ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมฆาก็กลับมาเป็นคนหนุ่มที่อ่อนน้อมถ่อมตนคนเดิม เขาใช้ความสามารถในการปั้นดินของเขา สร้างสรรค์ผลงานที่งดงามเพื่อช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับยายในกระท่อมหลังเล็ก ที่ถือจะยากจน แต่ก็เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นตลอดไป